นี่คือตัวอย่างการทำงานของดาวเทียม THEOS สอง เอ เมื่อขึ้นสำรวจบนอวกาศ และภาพจำลองนี้กำลังถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์วงการดาราศาสตร์ เมื่อสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศจิกดา จับมือบริษัทในสหราชอาณาจักร เตรียมปล่อยดาวเทียมสำรวจทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมโลก THEOS สอง เอ ที่มีวิศวกรไทยร่วมออกแบบมากถึง ยี่สิบสอง คน ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในเดือนสิงหาคมนี้โดยความพิเศษอยู่ที่สามารถบันทึกภาพสีที่รายละเอียด หนึ่งจุดหนึ่งแปด เมตร มีอุปกรณ์รับสัญญาณ เอ ไอ เอส และ เอ ดี เอส บี สำหรับติดตามเรือและเครื่องบิน ทั้งยังสามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวแบบ Full เอช ดี ที่จะติดตามการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของโลกในช่วงเวลาสั้นๆได้อย่างแม่นยำโดยพร้อมทะยานสู่อวกาศจากฐานนำส่งประเทศอินเดีย เสริมศักยภาพการสำรวจทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมโลกของ THEOS บนอวกาศ โดยเฉพาะ THEOS หนึ่ง หรือดาวเทียมไทยโชติ ที่ขึ้นปฏิบัติการมานานกว่า สิบหก ปี นับตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ในดาวเทียม THEOS สอง เอ เองเนี่ยมีชิ้นส่วน ที่ผลิตโดยผู้ผู้ประกอบการไทยนะครับเข้าไปอยู่ติดตั้งอยู่ในดาวเทียมนี้ หากดาวเทียมได้สู่ส่งขึ้นสู่วงโคจรเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของประเทศที่จะมีชิ้นส่วนจากผู้ประกอบการไทยนะครับขึ้นไปสู่วงโคจร
พื้นที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีแหล่งรวมอุตสาหกรรมเรือบรรทุกน้ำมัน และมักเกิดการรั่วไหลของน้ำมันในท้องทะเล เลวร้ายสุดคือคราบน้ำมันเคลื่อนเข้าสู่ชายฝั่งหาดบางพระอ่าวอุดม กินพื้นที่มากกว่า สี่ กิโลเมตร จากเหตุการณ์น้ำมันดิบ สี่หมื่นห้าพัน ลิตร ของบริษัทไทยออยล์รั่วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกข้อมูลดาวเทียม THEOS จึงมีความสำคัญเพราะจะทำหน้าที่ติดตามคุณภาพน้ำ พร้อมชี้เป้าจุดรั่วไหลของน้ำมัน ควบคู่กับการใช้เรดาร์ชายฝั่งที่ติดตั้งสถานีรอบอ่าวไทย เพื่อคาดการณ์การลอยของคราบน้ำมัน ซึ่งจะทำให้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการเกิดแพลงก์ตอนบลูมในน่านน้ำได้อีกด้วย
เราก็ใช้ข้อมูลดาวเทียมเนี่ยในการติดตามเรือนะครับต่างๆที่อยู่ในทะเลนะครับร่วมกับข้อมูลนะครับที่เรียกว่า เอ ไอ เอส นะครับซึ่งเป็นระบบระบุตำแหน่งเรือนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่รู้ได้นะครับว่าเรือแต่ละลำนะครับที่ อยู่ในพื้นที่ของอ่าวไทยนะครับมีพฤติกรรมอย่างไรนะครับข้อมูลดาวเทียมนี้สามารถที่จะติดตามในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลบนบริเวณอ่าวไทยนะครับเรื่องของคุณภาพน้ำอื่นๆเช่นเรื่องของคลอโรฟิลเอนะครับซึ่งเป็นสาเหตุในเรื่องของการการเกิดแพลงก์ตอนบูมซึ่งเป็นปัญหาค่อนข้างหนักในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับแล้วปีนี้คาดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็ข้อมูลดาวเทียมเนี่ยจะทำให้เราสามารถเห็นวงกว้างได้นะครับว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไป บริหารจัดการควบคุม
สองสาม เดือนก่อน THEOS สอง เอ จะทะยานสู่อวกาศ จิสด้าได้ทำการทดสอบความพร้อมณศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียมแห่งแรกของประเทศไทย ที่อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ โดยทดสอบทั้งแรงสั่นสะเทือนให้ได้ตามมาตรฐาน ตามที่เจ้าของจรวดกำหนด ทดสอบจุดศูนย์ถ่วงรวมถึงแรงกระชาก เมื่อจรวดดีดตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า และแยกจากดาวเทียมออกจาก Rocket Fairing สู่วงโคจรทดสอบอุณหภูมิภาวะสุญญากาศ และการทนทานต่ออากาศร้อนสูงสุด หกสิบ องศาเซลเซียส และเย็นต่ำสุดที่ ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส ทั้งหมดต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านภายใต้โครงการ THEOS สอง เอ ที่ได้ส่งเสริมด้านอุตสาหกรรมอวกาศ ให้ผู้ประกอบการผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมของไทยได้แสดงฝีมือ จึงถือเป็นโอกาสแสดงศักยภาพ ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน ป้อนอุตสาหกรรมอวกาศระดับโลก ไม่เพียงความภาคภูมิใจ แต่นี่คือโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการไทยในการขยายลายการผลิต จากอุตสาหกรรมเดิมสู่อุตสาหกรรมใหม่ที่ใช้ทักษะขั้นสูง อย่างอุตสาหกรรมอวกาศที่มีมูลค่ามหาศาล พร้อมทะยานสู่การแข่งขันในเวทีโลก ก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยี กำลังคน และศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่น่าทึ่งและน่ายินดียิ่งกว่านั้นเมื่อดาวเทียม THEOS สาม ที่เตรียมทะยานสู่อวกาศในอีก ห้า ปีข้างหน้า เพื่อสำรวจทรัพยากรโลกและสนับสนุนด้านเกษตรกรรมของไทย ได้รับการยืนยันว่าจะมีการใช้ชิ้นส่วนดาวเทียม จากฝีมือคนไทยเพิ่มมากขึ้น หรือเกือบทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Two, one, zero. All engine running.
เปรมชัยกลิ่นบุภาถ่ายภาพนันทิกากิจปาโลทีมข่าวสังคม NBT ทู เอช ดี รายงาน